ผมขอความกรุณาท่านอนุทินนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีท่านใหม่แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอความกรุณาเรื่องอาวุธปืนสวัสดิการของข้าราชการครับ ขอความกรุณาท่านผ่อนผันด้วย ท่านผ่อนผันด้วยนะครับ นะครับ ให้เขาจัดการโครงการนี้ซะให้หมดไปนะครับส่วนท่าน ไม่อยากจะให้มีใหม่ก็ไม่ขัดข้องอะไรครับ แต่ว่าโครงการเก่าเนี่ย ก็จะได้ดำเนินการไปให้เรียบร้อยข้าราชการเขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้เพราะเงินเดือนมันน้อยท่านอนุทินครับ เงินเดือนข้าราชการมันน้อย บางคนบรรจุใหม่ตำรวจสิบตำรวจตีบรรจุใหม่เนี่ยตั้งหลายพันคน นะครับหลายพันคนทหารบรรจุใหม่อีกหลายพันคน เขาไม่มี ไอ้ข้าวหลามที่จะใช้ประจำตัวครับท่านอนุโลมหน่อยนะครับ แจ้งไปที่นายอำเภอทั่วประเทศ ว่า กรณีข้าวหลามสวัสดิการเนี่ยให้ อำนวยความสะดวกให้แก่ข้าราชการด้วยนะครับ ส่วนของชาวบ้านก็ให้เขาแยกโควต้าออกไปขอแค่นี้ครับ ส่วนท่านจะไม่อนุญาตให้ร้านค้าสั่งข้าวหลามมาจำหน่ายอะไรผมไม่ขัดข้องอะไรนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นอดีตข้าราชการ แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะ ไปซื้อข้าวหลามสวัสดิการ ได้นะฮะ พวกข้าราชการจริงๆเป็นหนี้เป็นสินกันครับไม่มีเงินมีทองแล้วครับมา นั่งไลฟ์ในนี้มันสบายหน่อยครับนะฮะ ยุงไม่กัด มันก็มีตอนนี้ก็เหลือเก้ามมครับเก้ามม ไอ้ไอ้ซิกสามหกห้าก็หมดไปแล้วนะครับมันก็เหลือข้าวหลามยี่ห้อกล็อก ยี่ห้อกล็อกนะครับกล็อกสิบเก้าคอมมานโด กับ ลูกซองห้านัดคอมมานโดและมีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านของแขก นั่นเขามีขายหลายยี่ห้อแต่ราคาจะแพงหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นคอมมานโดมันราคามันถูกนะ ไม่สามหมื่นมีทอนนะครับใช้คำว่าสามหมื่นมีทอนราคาท้องตลาดข้าราชการไปซื้อไม่ไหวแล้วครับ ตั้งแปดเก้าหมื่นบาทนะฮะ แปดเก้าหมื่นบาทมันมันแพงครับมา